ครับพบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาถ่าย ฟาร์มงัวครับ ฟาร์มงัวอยู่บ้านผมนี่แหละ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็นิยมเลี้ยง งัวเนื้อครับ อ่างัวเนื้อบางเทื่อก็สองเดือนออกทีหนึ่ง เทื่อก็สามเดือนออกทีหนึ่งแล้วแต่ผู้เพิ่นมี ทุนหลายทุนหน่อยครับเอาลงคอกละสิบโตยี่สิบโต ก็แล้วแต่ทุนครับ อ่านั่นก็เพิ่นสีหญ้าเนเปียครับมาผสมห้ำผสมหัวอาหาร ให้งัวกินนี่ก็ได้เวลาแล้วครับมื้อหนึ่ง อ่ามื้อหนึ่งเกี่ยยักเที่ยก่อ สองคาบเช้ากับแลงครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้บ้านผมเพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้ครับ งัวอยู่น้ำทงน้ำทากับบ่ค่อยเลี้ยงหลายดอกครับ เพิ่นพากันนิยมแบบนี้ครับมันก็สำบายแน่เนาะผู้เพิ่นมีทีมีทุน นะครับได้ขี่ได้หยังก็ได้ใส่หน้าพร้อมพี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังโอ้นี่กำลัง มาท่วมเพิ่นกำลังเกี่ยพอดีบาน ครับ เนี่ยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับนี่หัวอาหารผสม หัวอาหารผสมหญ้าเนเปีย เออหญ้ากันน้อยๆนึงหรอกครับเอามาผสม คือมีแต่ตัวอ้วนๆเถอะบุ เนี่ยครับ เออ นี่ครับ สมที่เราเพิ่นก็ทยอยมากินมันย่านกันเนาะ อืม
อันนั้นเขาเอาไปใส่หลายแล้วฮะ อันนั้นใส่สี่อันแล้วพี่มาใส่อัน
เนี่ย
หญ้าใส่อีกลูก
ครับ หลายคอกครับพี่น้องอยู่นี่ถือว่าเป็น แก่เครื่องบ้านหรอบ่ครับอยู่บ้านผม อันนี้คอกแรกนี่ เอาหันหน้ามากันนะเจ้าของคอก เอา ทั้งในหันหน้ามาทั้งพี่นี่เด้เอาหวัดดี เอฟ ซี ให้นะหวัดดีครับเอออันนี้เทิงเป็น หัวหน้าคุมพร้อมมีทุนตะกี้ก็เลี้ยงงัว ย่างน้ำมูแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่เอาแล้วว่าท่าน อันนั้นเมื่อยครับสู่เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ว่าท่าน เออ เอาจังซี่ล่ะติ โอ้คักคักคักพี่น้อง เมื่อหนึ่งเกียร์สองขับ อืม หันมาทางนี้เฮี้ยนติดกันอันนี้เป็นคอกของท่านสารวัตรครับเอาสวัสดีครับท่านสารวัตร
อ้าวสวัสดีครับ
เอ่ออันนี้สารวัตรกำนันเฮ็ดก้อนหมูครับนี่ เอ่อเฮ็ดก้อนหมูมันมีทุนเพิ่นลงหลายแน่ครับพี่ ได้เวลาเกี่ยคือกันพุ่นคอกเพิ่นยาวไปพุ่นเลยครับพุ่น
ยางมาทายขอบนี่
พุ่น ยาวมาเลยโอ้พุ่นครับนี่ นี่ละแนวกินเพิ่นครับ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อืมบ่ได้ยากเลี้ยงเบิดมือเบิดเว้นครับ เป็นคอกเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ เอ่อรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ เพียครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ อืม อ้วนครับ เพีย หญ้าก็มาไว้แล้วครับเตรียมไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องงัวเป็นเศร้าสามสิบครับ ก็บ่เปลืองครับขอจะมีทีมีหยัง ปลูกไว้มาบดใส่ เอ่อมีคู่หลังครับนี่นี่ก็เครื่องบดคือกันอันนี้ บดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมที่ได้เอาให้งัวกินไปผสมกับหัวอาหาร เอ่อนี่คือสอบหัวอาหารครับ อันนี้รุ่นใหญ่แน่ครับบ้านนี้ รุ่นนี้ มีแต่บักบึกบึกครับนี่ เพิ่นน่ะโอ้สอนสอนสอนพี่น้องเอ้ย บ่มีทุนเฮ็ดคือเพิ่น พุ่น เดี๋ยวนี้อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ โอ้อันนี้แม่บ้านสารวัตรเพิ่น <laughs> พุ่นครับมีฮอดป้าย เอาลงมือใดเอาออกมือใด ครับนี่ก็รุ่นหนึงอีก เที่ยวนี้เอาลงยักโตแล้วเนี่ย
แปดจ้ะ
เบิดทุกโตไหม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โต
สองรุ่น
สองรุ่นอ่ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่บ่
น้อยรุ่นใหญ่อันนั้นได้
บาดคักแท้
เดือนกว่าอันนี้ได้ ลงวันที่เท่าใดล่ะยี่ยี่สิบเอ็ด
เออ
แปดตัวนี้ยี่สิบเอ็ด
เออ เออเออเออโอ้ ขี่กระเบิด เอ่อปุ๋ยใส่หน้าบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นเลี้ยง ก็ได้มาขอเพิ่นอยู่พี่ละพอได้ไปใส่ผักใส่หยัง ส่วนรายได้ก็ ก็สิไข่อยู่ดอกพี่น้อง เนาะมีแต่ผู้เอาเลี้ยงลงหลายไปเรื่อยไหม เพราะว่าสิไข่ เออคันขาดทุนคือสิบ่ว่ากันเลี้ยงดอกผมเบิ่งอยู่ เออซื้อเป็นโลครับ เขาเจ้า ซื้อเป็นโลครับ เออซื้อเป็นกิโล ซื้อเป็นโลคือเป็ดคือไก่เฮานี่แหละครับ เออเลี้ยงอ้วนก็กำหนดกันก็สามเดือนบางเทื่อก็ เฒ่าแก่เพิ่น ก็มาเอาก่อน เนาะพี่น้อง มาเอาก่อน ก็พอได้เป็นหมู่บ้าน เศรษฐกิจดีเติบอยู่ครับอยู่บ้านผมนี่ ให้เติบอยู่ เออลูกบ้านอยู่ดีสำบาย เออ บ่อยู่บ่ดีสำบายตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เออมีทุนก็สิเฮ็ดคือหมู่ล่ะเนาะ นะครับได้ดูเอาเอาลงโดนปานใดแล้วนี่
สิบ สิบชั่วโมงละ
เอาลงสิบกว่ามือแล้ว เอาลงเที่ยวนี้จักโตนี่
สิบห้า
อ๋อลงเที่ยวนี้สิบห้า เออแต่ก่อนนี่ลงเที่ยวละจักโต
ก่อนนี่สิบ
เที่ยวละสิบโตห้าโตสิบโตขยับขึ้นเรื่อยตัวซั่น โอ้แสดงว่า
เดี๋ยวมัน
เอ่อธุรกิจ เอ่อใครแน่เนาะพอ พอพออยู่รอดอยู่แม่นบ่
ก็พออยู่ได้อยู่
โอ้
สองพันสามพันสี่พันก็แล้วแต่ตัว
กำไรบ่นะ
กำไร
ห่วย สิบห้าตัวกำไรตัวละสองพันสามพันพี่น้อง <laughs> เดือน <laughs> ไรมังเอารถเนาะ โอ้แต่สอนสอนครับเอาดีใจนะเพิ่น
โลละร้อย
อืม เลี้ยงอ้วนก็เพิ่นก็มีก็ยับกันมาซื้อเป็นโล เอา เออเพิ่นประกันราคาให้พร้อมมาจันปุ๊บเขาแก้วงัวมาส่งให้ เออ ประกันราคาให้พร้อม อีกหลายๆคอกครับเดี๋ยวมีโอกาสสิไป ถ่ายให้อันนี้ก็คอกมื้อนี้ถ่ายคอกท่านสารวัตรกำนันก่อนเสียมดำพุ่น เอ่อคอกพุ่นลงหลายๆตัว อันนี้ก็ถ่ายคอกของทางหัวหน้าคุ้ม นะครับ ให้เบิ่ง เอ่อมีโอกาสผมก็สิถ่ายคอกของผมคือกันล่ะยามมีเงินน้ำหมู่ขันบด เอ่อเฒ่าก่อนเนาะพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะครับ เอ่อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องหวัดดีครับ